ขอเสียงพี่น้องผู้รักในประชาธิปไตยทุกท่านหน่อยครับผม กราบเรียนสถาบันประชาชนที่เคารพ วันนี้ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาพูด ท่ามกลางพวกท่าน นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยที่เป็นจุดเริ่มต้น ของความเปลี่ยนแปลงในสังคมตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาครับพี่น้อง วันนี้ ผมมีประเด็นที่จะต้องมาอภิปราย เป็นประเด็นสำคัญเพียงหนึ่งประเด็น อยากจะขอให้ทุกท่าน ค่อยๆฟังไปพร้อมๆกัน แต่ก่อนที่จะเริ่มรับฟังประเด็นปราศัย เราเช็คความพร้อมกันหน่อย ถ้าผมพูดว่าเคารพเจตจำนง พี่น้องประชาชนตอบผมกลับมาว่าประชาชน เอาให้ดังสุดๆไปเลยได้หรือไม่ครับพี่น้อง เคารพเจตจำนง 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 เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สถานการณ์ทางการเมืองไทยในปัจจุบันนี้ ทั้งความวิปริต ที่เกิดขึ้นในรัฐสภา และความน่าประหลาด ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นอกรัฐสภาขณะนี้ พูดอย่างรวดรัดตัดความที่สุด สถานการณ์ทางการเมืองไทยในปัจจุบันนี้ คือการปะทะกัน ระหว่างสองขั้วอำนาจสำคัญ คืออำนาจและเจตจำนงของชนชั้นนำเผด็จการ ทางหนึ่ง กับอำนาจและเจตจำนงของสถาบันประชาชนอีกทางหนึ่ง อำนาจทั้งสองอย่างนี้ ในปัจจุบันกำลังปะทะกันอยู่ ในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมา ชนชั้นนำทางการเมืองไทยตระหนักดีว่า อำนาจของฝ่ายประชาชน กำลังค่อยๆเพิ่ม และขึ้นมามีบทบาทนำ เหนืออำนาจของชนชั้นนำอำนาจนิยมเดิม พวกเขาไม่ชอบสถานการณ์อย่างนี้ครับพี่น้อง มันรับไม่ได้ พวกเขายอมให้ประชาชนมาบ่อนเซาะความมั่นคงของพวกเขาไม่ได้ ดังนั้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ครั้งใดที่สถาบันประชาชนเริ่มลงหลักตั้งมั่น ประชาชนเริ่มขึ้นมามีเสมอหน้าทัดเทียม เหล่าบรรดาชนชั้นนำอำนาจนิยม ก็ต้องพยายามใช้ทุกวิถีทาง เพื่อกัดเซาะบ่อนทำลาย ให้หนออ่อนของประชาธิปไตยเป็นง่อยลงเสียทุกครั้งไป นับตั้งแต่รัฐบาลพณท่านทักษิณเป็นต้นมา สังคมการเมืองไทยเผชิญกับการรัฐประหารมาแล้ว2 ครั้ง เราอยู่ภายใต้รัฐบาลอำนาจนิยมมาร่วมๆกว่า10 ปีครับพี่น้อง ที่สำคัญ รัฐธรรมนูญฉบับล่าสุด2 ฉบับ ไม่ว่าจะเป็นฉบับ 50 และฉบับ 60 ก็มาจากการร่างโดยบรรดาเผด็จการเสียทั้งสิ้น รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ก็เช่นกันครับพี่น้อง บรรดาชนชั้นนำเนี่ยเขารู้ดี ว่าถ้าเขาอยากจะควบคุมพฤติกรรมของตัวแสดงทางการเมือง สิ่งที่เขาต้องทำก็คือเขาต้องควบคุมโครงสร้างกลไกกติกาในรัฐธรรมนูญให้ได้ สิ่งเหล่านี้ ที่พวกเขากำลังทำอยู่ พวกเขาหวังว่า มันจะทำให้ ฝ่ายประชาชนเราจำเป็นต้องยอมพี่นอบพี่เทาลงไปเลียรองเท้าพวกเขาประชาชนอย่างเรายอมไหมพี่น้อง
ไม่ยอม
เรายอมได้ไหม
ไม่ยอม
แต่ถึงเราจะไม่ยอมเขาก็ยังหน้าด้านใส่มันมาในรัฐธรรมนูญโจรชั่วนี่อยู่ดีครับพี่น้อง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ในรัฐธรรมนูญ 60 นี้ เขาใส่กลไกที่สำคัญ ก็คือ เขาให้สวมีอำนาจในการเลือกนายกได้ กลไกนี้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องต่อรองครับพี่น้อง เราจะเห็นว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมา บรรดาองคาพยพเผด็จการ ต่างตบเท้ากันออกมาพูดจาโอ้โลมปฏิโลม พยายามยุยงปลุกปั่นให้ฝ่ายประชาชนเราแตกคอกัน เมื่อไม่กี่วันก่อน ท่านสสทรงเอ ที่เวลาพูดท่านมีบุคลิกพิเศษ คือชอบทำคอยึกยักยึกยักไปเรื่อยสสคนนี้เขาก็บอกว่า ถ้าอยากจะได้คะแนนสนับสนุนจากพรรคเขา ก็ต้องเอาพรรคที่ได้อันดับหนึ่งคือพรรคก้าวไกลออกไปจาก8พรรคร่วมรัฐบาล เฮ้ย แบบนี้มันได้ครับที่ไหนพี่น้อง ผมอยากจะฝากไปบอกท่านสสผู้ทรงเกียรติ ยืมคำในโซเชียลมีเดียเล็กน้อย หวังว่าท่านจะไม่ว่ากันนะครับ ผมอยากจะฝากบอกท่านว่า ขอบคุณนะคะที่แจ้งให้ทราบ ถึงพวกกูเนี่ยจะไม่ได้อยากทราบเลยก็ตาม เมื่อไม่กี่วันก่อนนี่ครับพี่น้องสวผู้ทรงเกียรติที่มีทรงผมเหมือนนกกระทุ่งเหว เขาก็บอกว่า ให้พวกเราให้รัฐบาลเนี่ยให้ฝ่าย8พรรคการเมืองเนี่ย ยอมลดเพดานนโยบายลงมาหน่อย เรายอมได้ไหมพี่น้อง
ไม่ได้
เรายอมให้8พรรคการเมืองลดเพดานนโยบายได้ไหม
ไม่ได้
บ้านมันสร้างเสร็จไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ประชาชนอย่างเรายืนหลังตรงแล้ว ถ้าให้เพดานนโยบายมันลดลงมากว่านี้ มันก็ชนหัวกระบาลเราแล้วครับพี่น้อง ชนหัวกระบาลไม่เท่าไหร่ นี่ยังดีนะ ที่8พรรคการเมืองเขายังมีเพดาน ถ้าให้ฝ่ายประชาชนเป็นคนเสนอเพดานนโยบายเอง ผมว่าท่านสสนกกระทุ่งเหวคงจะน้ำลายฟูมปากตาย เพราะเดี๋ยวนี้ ฝ่ายประชาชนเราทะลุเพดานไปหมดแล้วครับพี่น้อง ผมอยากจะเน้นย้ำว่า ในความเป็นจริง ในการเลือกตั้งที่ผ่านมา ในสนามประชาธิปไตย ฝ่ายประชาชนเราชนะไปแล้วครับพี่น้องเราชนะแล้ว การเลือกตั้งที่ผ่านมา เราได้คะแนน26 ล้านเสียง เป็นเสียงข้างมากเด็ดขาดในประเทศ ในรัฐสภา เรามีสสฝ่ายประชาธิปไตย312 คนเป็นเสียงข้างมากเด็ดขาดในสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้น ใครก็ตามบอกว่า พรรคอันดับหนึ่ง อยู่ที่ฝ่ายนู้น ไม่ใช่ฝ่ายประชาธิปไตย ผมขอความกรุณาท่าน กลับไปคิดเลขใหม่ ถ้าหาเครื่องคิดเลขไม่ได้ คณะบัญชีอยู่แค่นี้เดี๋ยวผมไปยืมมาให้ ดังนั้น ขอให้เราทราบว่าปัจจุบันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยเราชนะไปแล้ว แต่ที่เรายังตั้งรัฐบาลไม่ได้เป็นเพราะกลไกสว อย่างไรก็ดีครับพี่น้อง มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เสมอสวไม่ได้มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีตราบชั่วฟ้าดินสลาย เรื่องนี้รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดในบทเฉพาะกาลมาตรา 272 เมื่อไม่กี่วันก่อน เนติบริกร หน้าหอตึกไทยคู่ฟ้า องค์วิษณุกรรม เขาก็เอ่ยปากมาแล้ว ว่าอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีของวุฒิสภา อยู่ได้เพียง5 ปีครับพี่น้อง หมายความว่า อีกเพียงแค่10 เดือนหลังจากนี้ ในเดือนพฤษภาคม 2567 สว จะไม่มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป หลังจากนั้น ไม่ว่าจะเป็นใครใหญ่มาจากไหนจะบินมาจากสวรรค์วิมานชั้นไหน จะมาชี้ว่าใครอยากเป็นนายกรัฐมนตรีก็ชี้ไม่ได้แล้ว ดังนั้น ไม่ใช่ว่าฝ่ายประชาธิปไตยเราจะสิ้นไร้ไม้ตอกเสียทีเดียวครับพี่น้อง เรามีสองทางเลือกที่สำคัญ
อยู่ที่ไหนปากเกร็ดเหรอ
ทางเลือกแรก คือเรายอมโอนอ่อนผ่อนตามไปตามเจตจำนงของชนชั้นนำอำนาจนิยม ยอมทำตามสิ่งที่เขาร้องขอ
ไปทางไหนไปนนทบุรีอ่ะไปทางไหน
เขาบอกให้เรายอมถอย เรายอมถอยไหมพี่น้อง เรายอมถอยไหม
ไม่ยอม
เราถอยกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ถอยมากไปกว่านี้เขาก็ฉุดเราลงเหวแล้วพี่น้อง
วันนี้จะกลับทางไหน
หรือทำไมอย่างนั้น เขาก็บอกเราว่าเอ้าไม่ยอมถอยไม่เป็นไร แต่ถ้าอย่างนั้น ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ยอมผสมพันธุ์ เอาพรรคฝ่ายเผด็จการเข้าไปร่วมได้ไหมอย่างนี้เรายอมได้ไหม
ไม่ยอม
เอาฝ่ายเผด็จการผสมพันธุ์ด้วยได้ไหม
ไม่ได้
ผมบอกเลยนะครับ ถ้า8พรรค ยอมเอาฝ่ายเผด็จการไปร่วมเมื่อไหร่ ฝ่ายประชาธิปไตยวินาศสันตโลอย่างเดียว ชิบหายแบบ 100% ทางนี้ ข้อดีของมันก็มีครับพี่น้องพูดอย่างแฟร์ๆคือเราจะได้รัฐบาลเร็ว แต่ราคาที่เราต้องจ่าย คือเราจะต้องทนอยู่กับรัฐบาลหมาพันธุ์ผสม พันธุ์ผสมอะไรพันธุ์ผสมอนุรักษ์นิยมพันธุ์ผสมอำนาจนิยมแบบนี้เราเอาไหม
ไม่เอา
เอาหมาพันธุ์ผสมแบบนี้เอาไหม
ไม่เอา
ถ้าไม่เอาทางเลือกที่สอง ฝ่ายประชาธิปไตยเราง่ายนิดเดียว ยืนหลังตรง ยืนยันว่าไม่ลดเพดาน และที่สำคัญ ฝ่ายประชาธิปไตย8พรรค จับมือให้มั่นคงดำรงสามัคคีให้มั่น เมื่อไรก็ตามสวหมดอำนาจเราฝ่ายประชาชนชนะแน่นอน พูดอย่างแฟร์ๆทางนี้ก็มีราคาที่ต้องจ่ายครับพี่น้อง คือเราจะไม่ได้รัฐบาลเร็ว และ เราอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์รัฐบาลเสียงข้างน้อย นี่คือราคาที่เราต้องจ่ายพูดกันอย่างแฟร์ๆแต่ ผลลัพธ์ที่เราจะได้ คือเราจะได้รัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยที่ยืนหลังตรงและไม่จำเป็นต้องก้มหัวให้บรรดาชนชั้นนำอำนาจนิยมอีกต่อไป แบบนี้เอาไหม เอาไหม ผมไม่รู้หรอกครับ บางท่านอาจจะเอาบางท่านอาจจะไม่เอาของแบบนี้ก็เป็นเรื่องของการชั่งน้ำหนักราคาของแต่ละคนซึ่งแต่ละคนอาจจะมีความคิดเห็นไม่เหมือนกัน แต่สำหรับพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชน ความคิดเห็นของท่าน ต้องมาจากเจตจำนงของประชาชนเท่านั้น คิดเองเออเองไม่ได้ ท่านจะไปอ้างว่าประเทศชาติรอไม่ได้อย่างนั้นคนนั้นรอไม่ได้อย่างนี้เฮ้ย ผมถามจริงเถอะประเทศชาติเนี่ยไม่ใช่ประชาชนหรือไง อ้างแบบนี้ไม่เห็นหัวพวกกูเลยหรือไง เมื่อไม่กี่วันก่อนครับพี่น้อง เพจต่างๆเขาได้มีการทำโพลกันมาแล้ว ว่าเขาอยากได้แบบไหน พี่น้องรู้ไหมเขาอยากได้แบบไหน โพลส่วนใหญ่ กว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ผมยืนยันเลยกว่า 90% บางอันเกือบ 100% ด้วยเขาบอกว่าประชาชนรอได้ ทนอยู่กับเผด็จการมาแล้ว 9 ปี
ใช่ใช่ใช่
จะให้ยอมไปอยู่กับรัฐบาลหมาพันธุ์ผสม
ไม่เอา
ประชาชนเขาบอกเขาไม่เอา เขาเอาไม่ได้ ให้ไปอยู่กับหมาพันธุ์ผสมสู้ทนอดทนอีก8 เดือนอดทนอีก10 เดือนแบบนี้ฝ่ายประชาชนเอามากกว่าครับพี่น้อง ดังนั้นแล้วถ้าเราเห็นพ้องต้องกันแบบนี้
ทำได้
ผมขออนุญาตโปรโมทกิจกรรมสั้นๆนิดเดียว
คน10เดือนเนี่ยเราทำยังไงแบบไม่โหวต
พี่น้องประชาชนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับพี่น้อง
เราล่มสภาหรือไงล่ม
หยิบโทรศัพท์กันขึ้นมาแล้วเข้าไปที่หน้าเพจ Facebook ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมตอนนี้เลย หยิบโทรศัพท์กันขึ้นมาแล้วเข้าไปที่หน้าเพจตอนนี้เลยครับพี่น้อง แล้วเข้าไปดูในโพสต์ที่รวบรวมรายชื่อ ขณะนี้แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมกำลังรวบรวมรายชื่อประชาชน เอาให้ได้มากที่สุด แล้วเราจะเอาไปยื่นกับ8พรรคการเมือง เพื่อยืนยันว่าฝ่ายประชาชนเราต้องการให้พรรคการเมืองจับมือกันให้มั่นสามัคคีให้เป็นข้าวต้มมัดอย่าแตกคอกันและที่สำคัญอย่าลดเพดานแม้แต่ข้อเดียว พูดแบบนี้ผมต้องขอเน้นย้ำ พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้ประชาชนนั่งกระดิกเท้าอยู่เฉยๆแล้วรอให้ผ่านไป10 เดือนไม่ใช่ครับพี่น้อง
ยังไม่เจอเลยเนี่ย
แต่เรื่อง10 เดือนนี้
แนวร่วมแต่ยังไม่
มันเรียกว่าระยะท้ายเกม หมายความว่าถ้าไปถึงเราชนะแน่นอน
แนวร่วมธรรมศาสตร์แนวร่วม
แต่ระหว่างนั้น ถ้าพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยยืนยันว่าจะจับมือกันให้มั่นให้ผ่านพ้น10 เดือนนี้ไปได้ ฝ่ายประชาชนเรายืนยันแข็งขันสามัคคีว่าจะร่วมมือกัน พลังกดดันทางสังคมทั้งหมด ไม่ว่าจะ จากภาคเอกชนภาคธุรกิจภาคระบบราชการและภาคประชาชน คลื่นความโกรธทั้งหมดจะหันไปหาสวทันที แล้วท่านจะรู้ ว่านรกเมจริง ผมฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ